พระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่เฮาได้ยินกันเป็นประจำกุปีนะครับ
ทุกปีจ้ะ
ปีนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิ่นก็จะได้เกียมจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่ครับ จัดกันวันไหนอย่างใดรวมไปถึงอาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างนี้นะครับ สามารถต่อยอดให้ละอ่อนนักเรียนได้จะได้กันพองจะได้มาอู้จารายละเอียดกันครับ ผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับ ขอต้อนรับศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษแพทย์หญิง ผาสุกมหันครานุเคราะห์ ประธานจัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ปะกันปีละเตือ
ปีละเตื้อเจ้า
ปีละเตือปีนี้ก็วนมาแหมเตือหนึ่งนะครับก่อนตีเขาจะอู้ถึงวันเวลาสถานตีในการจัดงานครับอาจารย์ครับ
เจ้า
ปีนี้สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่ มีความหมายจะได้ต่อวงการแพทย์และก็ต่อคณะแพทย์ของมชเขาจะได้ครับอาจารย์ครับ
เอ่อปกติแล้วเนาะเวลาเวลาไผ่ทำดีก็เฮาเนี่ยสิ่งที่เฮาเฮาน่าจะต้องทำก็คือตอบแทนเนาะ
ครับ
ที่นี่อาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตกุศลเจตนาอันยิ่งใหญ่ในการบริจาคร่างที่เป็นที่ฮักเนาะเฮาตึงฮักตัวเฮาที่สุดอยู่ละ
ครับ
แต่เฮาสามารถบริจาคสิ่งที่เฮาฮักที่สุดฮือไปเอ่อเอาไว้เพื่อการศึกษา อันนี้ถือเป็นการฮือสูงสุดอันหนึ่งเลยเนาะในทางพุทธศาสนา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขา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 คือของกันเนี่ยเอาก็ยังต้องตอบแทนเนาะแต่อันนี้เปิ่นฮื้อร่างที่เปิ่นฮักที่สุดเนี่ยเขาต้องก็น่าจะต้องตอบแทนเปิ่นซึ่ง
ค่ะ
อืม
ปกติแล้วการตอบแทนเปิ่นเนี่ยก็จะมีเอ่ออย่างนักศึกษาเนาะที่เรียนจากเปิ่นก็จะมีพิธีขอขมาเอี่ยเจ้า
ครับ
การดูแลเปิ่นอย่างดีอ่ะเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นการตอบแทนอันหนึ่งที่เป็นรูปธรรมที่ยิ่งใหญ่ก็คือการจัดงานพระราชทานเพลิงอาจารย์ใหญ่นี่แหละค่ะเพื่อเป็นการตอบแทนสูงสุดหลังจากตีเฮียนก็เปิ่นแล้วเขาก็จะนำดวงวิญญาณของเปิ่นได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วก็ฮื้อเกียรติสูงสุดเจ้า
อืม ครับ ครับอู้ซื่อๆถ้าสำหรับคนเฮาบ่ได้บ่ได้เจ้าบ้านทั่วไป ถึงเวลาตีจากไปก็พิธีอัน
ต้องมีพิธีสงฆ์เนาะ
จัดงานกับบ่ได้บ่ได้บ่บ่
เจ้า
บ่ได้คำว่าพระราชทาน
อืม
เจ้า
เหมือนกับคนที่เป็นข้าราชการทั่วไปอย่างเอี้ยผู้ใหญ่อย่างเอี้ยนะครับแต่พอได้มาเป็นอาจารย์ใหญ่ในการบริจาคร่างให้กับทางคณะแพทย์เฮาถึงวันตีสุดท้ายแล้วก็มีคำว่าพิธีพระราชทาน
ผู้ใหญ่แม่นแม่นเจ้า เพลิงศพอาจารย์ใหญ่เป็นกรณีพิเศษ
เพลิงศพอาจารย์ใหญ่ เป็นกรณีพิเศษ
เจ้าบ่ใช่เป็นปกติเนาะ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้เป็นเขาห้องว่าเป็นพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่เป็นกรณีพิเศษ
เจ้า
ครับ
เจ้า
อาจารย์อาจารย์ครับตอนนี้คืออาจารย์ใหญ่ สัดส่วนกับนักศึกษาของคณะแพทย์เฮาตอนนี้หนึ่งร่างนี่ใจกับเราอ่อนนักศึกษากี่คนจะได้ฮะอาจารย์ครับ
หกคนเจ้า
หกคน
ค่ะหกคนเจ้า
อืมแล้วปอแม่นก่อ
ครับ
อ่า
เจ้าตอนนี้
ก็คือเอ่อพอเพียงเจ้าพอ
เจ้า
ครับ
เพียงค่ะ
อืมเปิ้นเปิ้นแบ่งกันจะได้ครับว่าอย่างคณะแพทย์เฮามันก็จะมีหลายๆสาขาอย่างอีต่อยอดไปเห็นเหมือนกันครับอาจารย์นะครับอย่างของของ
อืม
อ๋อ
ของอาจารย์ใหญ่เนี่ยสมมติว่าหนึ่งร่างเอี้ยครับจะมีจากกี่สาขาวิชาที่เข้ามาตรงนี้จะได้ฮะอาจารย์
อ่าปกติแล้วนักศึกษาที่จะมาเฮียนเนาะเฮียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ยอ่าแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเฮียนโดยการลงมือไปชำแหละเลย
อืม
ด้วยมือตัวเอง
เจ้า
ครับ
อันนี้มีสามคณะ อ่ามีสามคณะเนาะก็จะมีคณะแพทย์ทันตแพทย์เทคนิคการแพทย์สาขากิจกรรมบำบัดกายภาพบำบัด
ครับ
อืม
อันนี้อันอันนี้คือประเภทหนึ่งเนาะอีกประเภทหนึ่งคือเฮียนจากอวัยวะ
ครับ
บ่ได้ลงมือผ่าแต่ให้หันแต้ๆเลย อ่าอย่างพยาบาล เภสัชเอี่ยเจ้า
อื
อ่าอันอันนี้ก็คือได้หันแต้ๆนะเป็นหัวใจเป็นปอดเอี่ยเจ้าแต่บ่ได้ลงมือในการตีไปชำแหละเปิ่น
ม ครับ อ๋
อ๋อ
ตีชำแหละแต้ๆจะมีอยู่สามคณะ
อ สามสามคณะติดแบบได้สัมผัส
เจ้า
โอ้ได้ได้เอามือ
ได้
อืม
ไปกรีดไป เอ่อเฮียนจากเปิ่นโดยตรงเลยอ่ะเจ้า
เจ้า
อยู่กับอาจารย์ใหญ่ประมาณกี่ปีครับ กี่กี่สากี่กี่ปีในในในช่วงเวลาเรียนเนี่ยครับ
อ๋อยังแพทย์นี่ก็เกือบทั้งปีอ่ะเจ้า
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคณะอื่นก็จะประมาณเกิงปี
ครับ อื
อื
เจ้าเจ้า
ม
มเจ้าแล้วในเรื่องของการที่เราบริจาคร่างแล้วนะเจ้าพอบริจาคร่างแล้วเนี่ยสามารถเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เลยก็ว่าต้องไปผ่านการดองก่อนอะไรอย่างเต้าใดเจ้า
คือคือปกติการที่เฮามาบริจาคร่างเนี่ยเป็นจิต
เจ้า
ครับ
กุศลอันสูงสุดเนาะ แต่ว่าบ่มีใครฮู้เลยว่าตอนที่เฮาเสียชีวิตเนี่ยสภาพเฮาเนี่ยสามารถที่จะเป็นอาจารย์ใหญ่ได้ก่อ
อืม อืม
อันนี้สุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นก็ดุลพินิจของภาควิชา
อืม ครับ
ณวันที่เปิ้นเสียเจ้าที่เปิ้นสิ้นลมลงของ
อ๋อ
เพราะ
อาจารย์
เจ้า
พ่อเอกกำลังมองมองมองว่าเจ้าว่าคือมันมันจะต่างกันระหว่างผู้สูงวัยตีตีจากเขาไปด้วยตีโรคภัยไข้เจ็บออดแอดทั่วไปกับคนตีประสบอุบัติเหตุ
ใหญ่ เจ้าเจ้า
อืม
แล้วแล้วร่างกายอาจจะแบบ
ใช่ บ่เหมาะสม
บ่ได้เหมาะสมเนี่ยครับอาจารย์แล้วแล้วตรงเนี้ยเอาเอาเปิ่นไปจะได้ต่อครับ
แม่ อ๋อถ้าถ้ากรณีตีตีสมมุติว่าเปิ่นเปิ่นบริจาคร่างแล้วเนาะแต่ว่า
ครับ
เจ้า
ตอนเสียชีวิตเนี่ยถ้าเหมาะสมอีเฮาก็ฮับเปิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ละแต่ถ้ากรณีตีบ่เหมาะสมเช่นถ้าเป็นอุบัติเหตุหรือจะต้องผ่านการชันสูตรพลิกศพอย่างเงี้ยเจ้า
เจ้า อืม
อันนี้เฮาฮับบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเกณฑ์อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อมันจะมีเกณฑ์อยู่แล้วเจ้า
อ๋อครับครับ ครับ
เจ้า
อย่างกรณีที่ติดเชื้อโควิดติดเชื้อร้ายแรงก็
ครับ
อืม
ตึงฮู้อยู่แล้วเจ้าเนาะว่ากับบ่เฮาเฮาตอนตอนที่ปกติแล้วเมื่อเมื่อเมื่ออาจารย์ใหญ่เสียชีวิตเนาะ
อืม เจ้า
แล้วก็ญาติ จะเป็นคนที่จะต้องนำมันก็ค่ะโทรศัพท์มาติดต่อมาอย่างเงี้ยเอ่อก็จะเล่าให้ฟังนะว่าเปิ้นเสียเพราะอะหยังสภาพเปิ้นเป็นจะได้อะกะเฮาก็จะอธิบายเจ้าเพราะว่าการที่เปิ้นมาเซ็นเพื่อที่จะบริจาคเรามันจะมีเกณฑ์ที่เปิ้นจะต้องรับรู้อยู่แล้วว่า
ครับ อื ม ครับ
อืม
ในขณะที่เขาเสียชีวิตลงบ่ได้แปลว่าเขาจะได้เป็นอาจารย์ใหญ่ ทุกคนเนาะแล้ว
อืม
อ๋
เจ้า
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยสภาพเขาเหมาะสมก่ออีเจ้า
อ ครับ
ก็เลยต้องเป็นดุลพินิจแต้ๆเลยเจ้า
เจ้า
ครับเพราะอย่างอย่างบางทีอย่างที่บอกเนาะโรคภัยไข้เจ็บบางโรคที่เฮาก็บ่สามารถรับได้ครับแล้วก็สภาพตัวเหมือนกัน
อืม อืม เจ้า
เจ้า
ครับครับตีตีเฮาฮับกรณีสมมุติเพิ่นอยู่ต่างจังหวัด เฮาเฮาไปฮับได้จะใดเราสามารถญาติโทรแจ้งได้อย่างใดตีขั้นตอนในการจะไปฮับร่างอาจารย์ใหญ่ปิกมาตีคณะเฮาอย่างครับอาจารย์
เจ้า อ๋อมันจะมีเกณฑ์ของคณะเจ้าว่ารัศมีประมาณสามร้อยกิโลเมตรเจ้า
ครับ อื
ค่ะ
อืม
ม
ตีติดคณะเขาจะไปฮับได้ก็เอาเอากันง่ายๆเนาะก็
ครับ
เจ้า
คือโซนภาคเหนือนั่นแหละ
เจ้า
เจ้า
สามร้อยนี่แม่ฮ่องสอนกับแผวเพราะแม่ฮ่องสอนกับบ่ถึง
อืม
ถืออ่าก็ก็ได้อยู่แล้วเจ้าเจ้าเจ้า
ก็ได้อยู่ได้อยู่แล้วเนาะครับครับ
คือคือถ้าประมาณการที่น้องเขาบอกต้องเป็นตัวเลขเป๊ะๆมันก็คือประมาณบริการประมาณภาคเหนือนี่แหละเจ้า
อืม
ครับประมาณภาคเหนือแสดง
เจ้า
เจ้า
ว่าคือญาติเนี่ยสามารถเอาเอาประกอบพิธีทางศาสนาตัวเองทั่วไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
ตามปกติ
เจ้าประมาณสอง
แล้วแล้วคณะก็
แล้วก็ค่อย
วัน
ประมาณสองวัน
สองสองสามวันเจ้า
เจ้า แล้ว
แล้ว
แล้วก็
ก็ค่อยส่งมอบ
คณะก็จะเอารถมาหับ
มาฮับเจ้า
อืม
อืม
เพราะว่าคณะเอารถไปฮับแน่นอนเ
ครับ
เจ้า
พราะว่าจะก็มีการเอ่อเหมือนกับกล่าวฮับศพอุทิศเพื่อจะให้เกียรติสูงสุดว่าเขาจะฮับเปิ้นไปแล้วเนอะอย่าเจ้า
อืม เจ้า
ครับครับ
แต่แต่หลังจากที่ทำบุญทางศาสนาแล้ว เอ่อเจ้า
อืมพอฮับมาแล้วเรามีกรรมวิธีมีขั้นตอนอิหยังจะใดต่อเจ้า
อืม
อ๋อปกติแล้วเวลาฮับมาเนี่ยเขาจะเขาจะมีการแบ่งประเภทอาจารย์ใหญ่ ประมาณสาม สาม สามประเภทเนาะ
ครับ
อืม
สมมติว่าเปิ้นกระสมบูรณ์ดีกล้ามเนื้อดีอย่างเงี้ยเจ้าเขาก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ดองเนาะเพื่อจะให้นักเรียนได้เรียน อย่างอย่าง สมบูรณ์นะเจ้าอีกประเภทหนึ่งก็เป็นอาจารย์ใหญ่ตีเขาเอาไว้ทำโครงกระดูก
อื
เจ้าเพราะว่าโครงกระดูกเนี่ย
ม
ก็มีประโยชน์สูงสุดเลยเนาะเจ้าประเดี๋ยวเนี่ยทั้งเรื่องการเรียนการสอนเรื่องวิจัยอย่างเงี้ยเจ้าเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของนิติเวชอย่างเงี้ยเจ้ากระดูกนี่ก็เป็นประโยชน์นักเลยเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของอาจารย์ใหญ่ตีบ่ได้ดองแต่เขาเอาไปเข้าศูนย์ฝึกผ่าตัดเพื่อที่จะให้หมอทั่วโลกนะเจ้าที่เปิดมา บางประเทศบ่มีอาจารย์ใหญ่นะเจ้าเปิ้นก็อาจจะมาขอฝึกอ่าอย่าเจ้าตีตีศูนย์ฝึกผ่าตัดเนาะอ่าเขาก็คิดว่าหมอทั่วโลกก็คือช่วยชีวิตคนอยู่แล้วนะเจ้า
อ๋อครับ ครับ เออ ครับครับ
ก็สามารถมาฝึกเจ้ามาฝึกตีศูนย์ฝึกผ่าตัดคณะแพทย์มหาลัยเชียงใหม่เจ้าอันนี้ก็เป็น
อื ม
ร่างตีบ่ได้ดองเจ้าก็จะแบ่ง
ครับ
อืม
ประเภทประมาณสามประเภทเจ้า
อ๋อมี
ครับ
ค่ะ
ตึงดองแล้วก็บ่ได้ดองตัวนะเจ้าอืม
เจ้าแล้วก็เป็นกระดูกเจ้า
ครับปีนี้อาจารย์ใหญ่ตึงหมดกี่ร่างครับอาจารย์
อืม
หกร้อยสองร่างเจ้า
ครับ หกร้อยสองร่าง
อืม
เจ้า
เฮากำหนดจัดวันไหนจะได้ครับครับสำหรับปีนี้
วันที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดธันวาคมเจ้า
ครับ
ก็ใกล้ปีใหม่นะเจ้า
เจ้า
ค่ะ
อืม ถ้าอู้ถึงแต่แต่เล่ากำหนดการวันที่สิบหกนี่มันมีพิธีการขั้นตอนอะไรอย่างจะได้พ้องครับวันนั้นวันแรก
คือคือปกติงานแผนเพลิงนี่เขาเขาจัดสามวันนะเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
ที่ผ่านมาก็ตึงเป็นจะอี้แหละเนาะสามวันวันแรกเนี่ยเขาจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ใหญ่ณบริเวณที่เปิ่น เหียน คือเปิ่น
อืม
อืม
เปิ่นเปิ่นถูกพาตรงไหนอะ
ครับ
เจ้า
ตำแหน่งนั่นแหละค่ะเป็นพิธีที่ทำพิธีเขาห้องว่าห้องกอด
อ๋อ
ภาษาภาษาทางเขาจะห้องว่าห้องกรอด
ครับ
ห้องกรอดก็คือห้องปฏิบัติการในการที่เฮียนกับอาจารย์ใหญ่ ในวันที่เสาร์หก
ครับ
ตอนกลางคืน
อืม
ประมาณสักทุ่มหนึ่งอ่ะเจ้าทุ่มทุ่ม
อ๋
เจ้า
เกิงเขาก็เริ่มพิธีเนาะอันนี้ก็จะเป็นพิธีเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ใหญ่ณจุดที่นักศึกษาเฮียนก็เปิ่นตรงนั้นเลย
อ ครับ
อันนั้นคือสถานที่ที่เป็นห้องพิธีนะเจ้า
อืม เจ้า
อ๋อ
อันนั้นคือวันที่สิบหกเนาะตอนค่ำ
ครับครับอย่างสหกนี่คือญาติญาติไปร่วมงานด้วยก่อนครับอาจารย์มาได้เตือ
อ๋ออันนี้ยินดีเลยเจ้าอ่าอันนี้เจ้าอันนี้เขาก็เขาก็ทำหนังสือไปถึงญาติเนาะ
อ๋อได้เลยก่อนก็ครับตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ ครับ
ว่ายินดีต้อนรับทุกคนมาเพื่อจะ ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์ใหญ่
เจ้า
ตีห้องที่เปิ่นเปิ่นเฮียนเลยเอียเจ้า
อื
ครับครับ
ม
เจ้า
อันนี้คือวันตีเสาร์หก
วันที่สิบหกเจ้า
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
เจ้า
ที่เสาร์หกเนาะ
เสาร์เจ็ดแล้วครับอาจารย์
สิบเจ็ด
เสาร์
ครับ
แหม
เจ็ดเป็นวันเสาร์นะเจ้า
ครับ
เจ้า
วันเสาร์นี่ก็เป็นพิธีพระราชทานเพลิงอาจารย์ใหญ่
อืม
ณวันที่เสาร์เจ็ดเนาะ
ครับ
อาจจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเนาะเขาก็จะนำ
เจ้า
อาจารย์ใหญ่เนี่ยขึ้นรถแห่เจ้า
อืม
ที่นี่ที่นี่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีมหากุศลเนาะ
ครับ
เจ้า
เอากลับไปทำตี วัดสวนดอก
ครับ
อืม
วัดอารามหลวงคือเขาเปลี่ยนสถานที่อันนี้เขาก็จะเดินละเจ้า เดิน
อืม
เดินเขาเป็นเหมือนขบวนนำอาจารย์ใหญ่ไปที่วัดสวนดอกเจ้าเ
ครับ
เจ้า
ป็นการแห่เปิ่นเนาะตั้งแต่เจ็ดโมงละเจ้า
อื
แล้วประมาณสัก
อืม
ม
เก้าโมงเกิงอย่างเงี้ยก็จะพิธีทางศาสนาเนาะอ่าแล้วก็พระราชทานเพลิงหลังจากพิธีศาสนาเสร็จแล้วเอ่อก็จะมีตอนกลางวันก็จะมีการล้ำ
เจ้า
ล้ำเนาะเป็นการรำฮื้อเกียรติกับอาจารย์ใหญ่
ครับ
อืม
เนาะประมาณสักติ่งเกิงเองเจ้า
เจ้า
บ่ายโมงเริ่มพิธีทางศาสนาในการที่จะเหมือนกับถอดผ้าโดยญาติ เนาะโดยญาติสมมติหกร้อยสองร่างก็จะมีผ้าที่เขาต้องถอดผ้าเนี่ย
อืม
ครอบครัวละอาจารย์ใหญ่หนึ่งหนึ่งท่านก็ มีตัวแทนหนึ่งคนนะเจ้าไ
ครับ
เจ้า
ปถอดผ้า ในประมาณบ่ายโมงนะเจ้าประมาณประมาณบ่ายสามก็จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงอาจารย์ใหญ่เจ้า
อืม
อื
ครับอันนี้คือวันตี
มเจ้า สิบเจ็ด
เสาร์เจ็ด
เจ้าก็
ครับ
แน่นอนที่สุดฟังดูแล้วเนี่ยกิจกรรมอันหนึ่งก็ต้องมีกินข้าวนะเจ้า
ครับ
เจ้า
เพราะว่าเพราะว่าคาบเกี่ยวตอนเจ้าตอนนั้นก็จะมีโรงทานเจ้า
อื
อืม
อาจารย์ก็ยัง
ม
เชิญชวนทำโรงทานนะเจ้าเป็นมหากุศลเพราะว่ายังน้อยคนติดเข้าร่วมน่าจะประมาณสัก ห้าพัน หกพัน คนนะเจ้า
อ
โอื้
ม
ตอนนี้เขาก็เปิดรับโรงทาน
ครับ
เจ้า
นะเจ้า
ครับ
ใครที่มีจิตศรัทธาเป็นกุศลนะเจ้าก็ไป
อืม
เจ้าก็ติดต่อได้ตีภาควิชาเลยเจ้าศูนย์
ร่วมโรงทานกันได้ เจ้า
ศูนย์ ห้า สาม เก้าสามห้าสามหนึ่งสอง
ครับ
เจ้า
อ่า
หรือในเพจก็ได้เนาะ
เป็นน้ำเป็นกับข้าวเป็นอะไรอย่างก็คือยินดีอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เจ้าเจ้าก็
เจ้า
ครับ
คือเหมือนกับเป็นอาจารย์เจ้าเป็นมหากุศลเนาะเพราะว่าวัด
เจ้า
ครับ
สวนดอกเป็นเป็นอารามหลวงอ่า
อืม
อืม
แล้วก็เป็นกูเจ้านายฝ่ายเหนือกับยุหันเนาะ
แม่น
ครับ
อ่าก็เป็นเกียรติสูงสุดของอาจารย์ใหญ่อ่ะเจ้า
เจ้า
ครับถ้าอย่างเดินขบวนก็คือออกจากคณะแพทย์เราเลย
เจ้า
เจ้า
แล้วก็
อืม
ตีตีภาควิชาเลย
ที่ภาควิชาเลย
หน้าภาควิชากายวิภาคเลยเจ้า
ครับ
เจ้า
แล้วก็จะมีการอ่ามีการเหมือนกับ อาจารย์ใหญ่เนาะเสร็จแล้วก็จะตามด้วยนักศึกษา
อื
อ่า
อืม
ม
งานพระราชทานเพลิงเนี่ยเขาเขาอยากจะ เหมือนกับให้นักศึกษาได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมในการที่เป็นการตอบแทนผู้ที่มี
ครับ ครับ
บุญคุณกับเฮาอย่าเจ้าก็เป็น
เจ้า
อืม
กิจกรรมอันหนึ่งที่นักศึกษาทุกคนเลยเจ้าร่วมกัน
อืม
ครับ
ช่วยในการทำงานครั้งนี้
เจ้า
โดยผ่านการดูแลโดยอาจารย์เจ้า
ครับ
แต่คนที่ทำก็คือนักศึกษาเจ้า
เจ้า
ครับ
ก็จะเดินเป็นขบวนแล้วก็ไปตีหน้าวัดสวนดอกนะเจ้าจากนั้นก็
อืม
อืม
อาจจะมีการรำเนาะเป็นการรำอวยพรรำเพื่อกับคือเกียรติอาจารย์ใหญ่อะเจ้า
ครับครับ
อืม
กิจกรรมก็น่าสนใจเจ้า
ครับ
อืม
พอเสาเจ็ดอะอย่างเสร็จสิ้นเสร็จแล้ววันสุดท้ายเสาแปดครับอาจารย์ครับ
อ๋อลอยอังคารเจ้า
ลอยอังคารไปนี่ก็
อืม
เจ้าเจ้าก็วัดชัยมงคลเจ้า
คือ วัดชัยมงคลเนาะ
เจ้า
หมายถึงว่าตัวตัวอาจารย์เนี่ย
ครับ
ทั้งภาควิชาเนาะจะนำกระดูกอาจารย์ใหญ่เนี่ยไปลอยอ่าอันอันนี้เฮาเฮาเฮาคือเฮาขึ้นเฮือที่วัดชัยมงคลแ
เจ้า
ครับ
ต่ว่าแต่ว่าญาติอาจารย์ใหญ่ไปดูได้นะเจ้าแต่ว่าจะ
อ๋อเจ้า
อืม
เป็นเป็นลานอนุสาวรีย์ของของเจ้ากาวิละนะเจ้าอันนั้นจะต้องไปอยู่ตรงนั้นเพื่อเพื่อดูพิธี
เจ้า
ครับ
เนาะแต่ว่าวัดชัยมงคลเป็นสถานที่ที่อาจารย์เอากระดูกอาจารย์ใหญ่ลงเรือเพื่อที่จะไปลอยอังคารตรง
อืม เจ้า
อืม
อันลานอนุสาวรีย์
อืม
เจ้ากาวิละเจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นกำหนดการ
เจ้า
สาม วัน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ อาจารย์ครับมีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่า ถ้าบ่ใจศาสนาพุทธสามารถบริจาคได้จะใดผ่อง
อืม
หลังอาจารย์ใหญ่
อ๋อบริจาคอ่าบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่ก็เจ้า
อืม ครับ
เจ้า
ก็บ่มีปัญหาเจ้า
ครับ
ก็บริจาคได้เจ้า
อืม
อื
อ
ฮะ
ม
ืมเราก็มีการจัด
บ่บ่ได้กำหนดศาสนาเจ้า
เจ้า
ครับ ครับ
อืมเราก็มีการจัดพระราชทานเพลิงศพให้เหมือนกันนี่นะเจ้า
เจ้าแต่แต่แล้วเป็นแล้วแต่ญาติจะมารวมหรือไม่เพราะว่าเป็นเรื่องของศาสนานะเจ้า
ครับ
อืมเจ้า
เจ้า แต่เรื่อง
อายุตั้งแต่กี่ปีครับที่สามารถแบบติดต่อขอบริจาคไว้ก่อนได้
เอ่อเกณฑ์กลางเนี่ย
ครับ
ประมาณสาวปีขึ้นไปเจ้าเจ้าแต่ถ้าตอนนี้เขามีอาจารย์ใหญ่แต่อายุน้อยกว่านั้นเจ้า
อืม ครับ
สักห้าขวบเจ้าก็มีเนาะแต่ว่าพ่อแม่
อ๋อ พ่อแม่เป็นคน
อ่าพ่อแม่ก็เป็น
อืม
อนุญาตเนาะ
คนเจ้า
อ๋อ
เจ้า
พ่อแม่
จะอีกก็ได้เหมือนกันมันก็ครับ
ได้เจ้าได้
อืม
จะว่าเนาะอ๋อ
เจ้า อ่าก็ก็มีเจ้า
อืม
ครับ
อย่างอายุสิบห้าเนาะเสียชีวิตลงเนี่ยเจ้าแต่เป็นเป็นโรคที่เป็นโรคที่อ่าเหมือนกับเป็นประโยชน์ถ้าเขาได้เรียนโรคนี่เจ้าอย่างสมมติทา
ครับ
อืม
ลัสซีเมียเนาะ
อืมอืม
ลักษณะกระดูกเปิ้นก็จะเป็นเฉพาะเลยอย่างเงี้ยเจ้าก็เป็นประโยชน์เปิ้นก็อายุสิบห้าพ่อแม่ก็เอามาบริจาคแกเจ้า
อืม
อ๋อ
อันนี้เขาก็ถือว่าเป็นจิตกุศล
เจ้า
ที่เป็นประโยชน์เนาะในเรื่องการศึกษาเจ้า
จะได้เป็นอาจารย์ใหญ่ไปตัวที่อาจารย์บอกว่ามีจากต่างประเทศที่เป็นมีอาจารย์ใหญ่ยกตัวอย่างได้ก็ครับว่าอาจารย์มีประเทศไหนพ้องครับที่มาเรียนกับอาจารย์ใหญ่บ้านเฮาเนี่ยฮะ
อืม
อ๋อยังยังสมมุติกรณีทางยุโรปอะเจ้า
ครับ
เนาะทางยุโรปหรือแม้แต่สิงคโปร์เองนะ
เจ้า
อื
เจ้าอ่าซึ่งซึ่งประเทศบางประเทศเปิ้นบ่มีการบริจาคร่างอยู่แล้วเจ้า
ม ครับ
อ่าอาจารย์ใหญ่ก็หายากโดยโซนยุโรปเนี่ยเนาะอ่าอันนี้อันนี้ก็เอ่อ
อ๋อ
บ่สามารถที่จะเฮียนกับอาจารย์ใหญ่ได้เปิ้นก็ต้องพยายามหาวิธีการเฮียนกับอาจารย์ใหญ่อะเจ้า
อ๋
อ
เจ้า
อ
ืม
ก็จะมีแบบจากต่างประเทศเลยนะ
เจ้า
ที่สิมาเฮียนกับเฮาอย่างอี
อ๋อเจ้าเจ้าเป็นเป็นเป็นศูนย์ฝึกผ่าตัดนี่เฮารองรับชาวต่างประเทศอยู่แล้วเจ้า
อ
ครับ
เจ้า
ปีนี้หกร้อยกว่า
ืม
หกร้อยสองค่ะ
ร่างที่หกร้อยสองถ้าเทียบกันกับปีที่ผ่านมานักน้อยหมดใดฮะอาจารย์ครับ
ใกล้กันเจ้าเจ้า
ใกล้กันประมาณนี้เนาะ
อืม
ฮะก็ก็
ทุกปีเลย
อืม
หกร้อยกว่าเจ้า
ประมาณนี้อยู่แล้วหก
เจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
ร้อยกว่าอยู่แล้ว
เจ้า
ครับ
จะอี้ถ้าเกิดว่าญาติอะเจ้าใครอยากเก็บในส่วนของอังคารอะอย่างอี้ได้ก็เจ้าก็ว่าเราจะต้องรวบรวมแล้วก็ลอยให้หมดเลย
เพราะมันรวมกันมันก็
คือคืออาจารย์ใหญ่เนี่ย
เจ้า
มีตั้งแต่ระดับเป็นนายพลนะเจ้าอา
ครับ
อืม
อาจารย์หมอ
เจ้า
ศาสตราจารย์อย่างนี้ก็ตั้งแต่จนจนลงมาจนถึงเหมือนกับชาวสวนชาวนาอย่างก็
อืม
คือคือเขาเขามีเขามีแนวคิดว่าทุกคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่จะเสมอกันหมดอะเจ้า
ครับ
อ๋อเจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย กระดูกนะเจ้าก็เหมือนกันหมดอะเจ้าเขาเขาบ่ได้
ครับ
อืม
แยกเจ้าว่าเออเฮ้อเอากระดูกอันนี้ไปเนอไปเนอเพราะว่าทุกคนเมื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ก็เสมอเหมือนกันหมด
เจ้า
อื
เจ้าเออก็เลย
อื
ม
ม
กระดูกก็เอาไปตัวกันหมดอะเจ้า
เจ้าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายของเราก็ดับสูญไปนะเจ้าแต่
ครับครับ
เจ้า
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงไว้นั่นก็คือความดีงามที่เป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาให้กับนักเรียนเปิ้นได้เรียนรู้ตัวนะเจ้า
เป็นประโยชน์แต่แต่เจ้าเพราะว่า
ครับ
อืม
ศูนย์ฝึกผ่าตัดบางทีหมอหมอมาเนาะเขาก็มาแบบให้ความเห็นนะครับว่าโอ้ถ้ามีโอกาสฝึกจะอี้เมินเนี่ยภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดกับคนไข้น่าจะน้อยลงไปเยอะเลยอะ
เจ้า อืมแม่น
อื
เพราะว่าเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเนาะ
ม ครับ
เจ้า
เจ้า
จะต้องเต็มตัวจะได้ครับอาจารย์กรณีตีอยากให้อาจารย์แนะนำสำหรับการตีไผ่สนใจในการบริจาคตัวเก่าเป็นอาจารย์ใหญ่ในอนาคตตั้งหน้าครับอาจารย์
เตรียมตัวก็คงใจก่อนเนาะถ้าเขา
ครับ
เจ้า
ถ้าเขามีจิตกุศลอันนั้นอันดับแรกอาจารย์ฮัน บางคนก็บอกว่ามามามาบริจาคหลังเพราะวันเกิด
ครับส่วนใหญ่จะจะเลือกวันเกิด
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะวันเกิดวันที่อยากจะทำความดี
ครับ
ด้วยจิตบริสุทธิ์ในอย่างเจ้าก็มาได้เลยเจ้าช่องทางก็มีหลายช่องทางนะเจ้า
ครับ
ก็มีตั้งแต่ออนไซต์เลยไปตีภาควิชาเนาะ
ครับ
ภาควิชาก็ต้องมีบัตรประชาชนมีพยานไปตัวเนาะ
อื
อ่าเพราะว่า
อืม
ม
เพราะว่าเวลาเขาเสียชีวิตต้องต้องมีคนปาเขาไปนะเจ้าอ่า
ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นออนไซต์ก็คือเอ่อก็จะได้บัตรเหมือนบัตรประชาชนมาเลยทันทีคือไปนี่เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าได้บัตรเลยนะเจ้า
ครับ
เจ้า
อีกอันหนึ่งถ้าอยู่ไกลนะเจ้าก็ไปรษณีย์เจ้า
อื
อ่า
อืม
ม
ไปรษณีย์อันนี้ก็จะส่งบัตรไปให้แต่ว่าอาจจะจ้าน้อยเนาะ
ครับ
อ่าอีกอันหนึ่งคือออนไลน์อ่าเขาก็มีการบริจาคร่างออนไลน์ เจ้า
ครับ
อืม
อ่า
เจ้า
ก็สามารถติดต่อได้หลายๆช่องทางแล้วพื้นที่ภาคเหนือก็สามารถติดต่อได้เลยเพราะว่าเขา
เออ ทั่วจริงๆการบริจาคร่างมันเป็นเรื่องทั่วประเทศนะเจ้า
เนาะครับ
เจ้า
เจ้าเพราะว่าจริงๆเขากับบ่ฮู้ว่าสุดท้ายเขาเกษียณแล้วเขาอาจจะมาอยู่เชียงใหม่ก็ได้ <laughs> เหมือนก็
อืมอืม
อืม
ถึงแม้เขาจะเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
เจ้า
อ่าก็ก็เยอะค่ะตอนนี้ติคนภาคอื่นๆสุดท้ายมาเกษียณแล้วก็มาอยู่เชียงใหม่เอียเจ้ามาอยู่ตั้งเหนืออ่ะมัน
ครับ อืม ครับ
มันก็คือการบริจาคร่างอ่าสามารถได้ได้ทั่วไปอยู่แล้วเจ้าบ่ได้จำกัดว่าต้องภาคเหนือ
มัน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 มีก็ครับตีเคสตีว่าแบบพอถึงวันตีหมดลมหายใจแล้วก่อนหน้านั้นก็ฝากลูกหลานไว้ว่าแม่บาแม่บาบาได้มาติดต่อแต่ฝากไว้ตัวเนอร์ว่าถ้าวันไหนแม่สิ้นลมไปแล้วเอาแม่มาฮือคณะแพทย์กำยาอิ่มสามารถได้เลยก็ครับหรือว่าต้องติดต่ออย่างไรฮะอาจารย์ครับ
อืม โดยโดยปกติแล้วจะต้องมีหลักฐานนะเจ้า
ครับ
เจ้า
ว่าเคยบริจาคร่าง
อ๋
อื
เจ้า
อ
ม
เจ้า
ถ้าเกิดเปิ้นบ่ได้สมัครไว้บ่ได้แจ้งความประสงค์ไว้อะเจ้าอย่างที่ไอเอกบอกพอสิ้นลมปุ๊บอยากจะอยากจะทำบุญเป็นเตื้อสุดท้ายอะนะเจ้าเปิ้นสามารถที่จะยะได้แบบกะทันหันจะอีกก็เจ้า
ครับ
อ่าจริงๆแล้วเราจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่มีการติดต่อล่วงหน้าเนาะหรือ
ครับ
อืม
อาจจะเขียนพินัยกรรมอย่างเงี้ยเจ้า
อื
เจ้า
อ่าถ้าเขียนพินัยกรรมไว้อะเจ้า
ม
เจ้า
ครับ
ก็ก็ก็ได้เนาะเพราะว่า
ครับ
อืม
นี้มันเป็นเรื่องกฎหมายนะเจ้า
อ๋
อ่าเพราะ
อ๋อ
อ
ว่าการบริจาคร่างเป็นกฎหมายนะเจ้า
ครับ
เจ้า
อ่าเป็นการเป็นการเหมือนกับเฮามอบมรดกตัวเฮาเองให้กับคณะแพทย์
อืม
อ่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีหลักฐานทางกฎหมายเจ้า
ครับครับอันสุดท้ายเดี๋ยวเฮืออาจารย์เจิญจวนแล้วก็ย่ำแหมกำวันตีเขาจะขอมีโฮงทานวันตีเสาเจ็ด
เจ้า
เสาร์เจ็ดเจ้าลงทานเป็นวันที่เสาร์เจ็ดธันวาคมเจ้าเป็นวันเสาร์เจ้า
เสาเจ็ด ครับ ครับติดต่อได้ตีคณะได้เลย
เจ้าติดต่อตีศูนย์
ครับ
ห้า สาม เก้า สาม ห้า สาม หนึ่ง สองนะเจ้าสำหรับลงทานเนาะ
ครับเป็นแหมหนึ่งช่องทางที่จะทำบุญกัน
เจ้า
ทำบุญเนาะ
ส่งท้ายปี
แม่นเป็นการทำบุญมหากุศลเพื่อที่จะเตรียมต้อนรับปีใหม่นะเจ้า
เนาะ ครับ
เจ้า
เจ้า
ก็พิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่นะครับเสาหกเสาเจ็ดเสาแปดธันวาคมเสาเจ็ดก็จะตีวัดสวนดอกพระอารามหลวง
เจ้า
นะครับไผ่ตีอยากจะทำบุญเนื่องในวันเกิดตัวเองก็สามารถติดต่อยังตีอาจารย์บอกได้สำหรับการตีจะให้ร่างกายเขาเป็นอาจารย์ใหญ่ในวาระสุดท้าย
เจ้า
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษแพทย์หญิงผาสุขมหันคานุเคราะห์นะครับประธานจัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ใหญ่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้ยินดีเจ้าหน้าครับอาจารย์ครับ
เจ้าอีกค่ะ
ยินดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะยั้งกันสักกำนะเจ้าช่วงหน้าไปติดตามกับสภาพอากาศกันเจ้า